สวัสดีครับอยู่กับผม เจ เค แอล นะครับผมก็ในคลิปนี้เรามาอยู่กันในซีรี่ย์ ดองบี้ V สอง เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็หน้าทีมอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการปั้นเจ้าตัวบอสจระเข้ขึ้นมาเสริมทีมนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้อัพเวลเพราะว่ายังไม่ใช่วันศุกร์นั่นเองนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ก็คงจะไปลงวันศุกร์นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นโคนี่ อ่า โคนี่หรือโคนี่สายใหม่นะครับผม ก็นั่นแหละนะครับ ไอ ดี นี้ผมก็สลีไอดอลบวกสิบเอ็ดนะครับ ลูเดียสก็ยังบวกห้าเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าดวงไม่ดีในการหา ไอ ดี นี้แบบดวงไม่ดีในการอ่ารีกระดานห้องทดลองมากเลยนะครับผม ได้แต่อะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็จะมาทำการรีให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมว่าดวงผมซวยแค่ไหนนั่นเองนะครับผม ก่อนอื่นขอทำการเล่นกระดานนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามีแร่ม่วงให้เก็บนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ก็ขอทำการรับอ่าแร่ม่วงจำนวน แปดสิบ อันก็ได้ ได้ลุ้นนะครับผม ซึ่ง ไอ ดี นี้แร่ม่วงมีทั้งหมด เจ็ดพันเก้าร้อย ซึ่งถ้าเราจะเอาการันตีกระดานอ่ากบสี่ตัวนะครับ ก็ต้องใช้อ่า ห้าหมื่น นั่นเองนะครับผม คือ ห้าหมื่น ไม่น่าจะเอาอยู่ด้วยซ้ำมั้งครับผม เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันก่อนนะครับ น่าจะประมาณ ห้าหมื่นเอ็ด ห้าหมื่นสอง เลยนะครับผมในการเหมากระดานนั่นเอง โอเคครับ รับหมด แล้วก็รีกระดานกันเลยครับ แร่ม่วงครับจังหวะนี้ เนี่ยครับผมก็ไม่มีดวงอะไรในการรีกระดานเลยนะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้ลูเดียก็เลยยังไม่ไปไหนนะครับผมแบบบวกห้าอยู่ยังไงก็อย่างนั้นนะครับ โอเคครับ ก็มาเปิด Ranger Token กันนะครับ เผื่อได้ตัวกาชา เพราะว่า ไอ ดี นี้ผมขาดอีกแค่หนึ่ง Ruby นะครับ ก็จะครบ หกพัน Ruby แล้วนั่นเองนะครับผม ซึ่ง ไอ ดี นี้ผมก็ยังไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยนะครับในวันนี้ ก็โอเคครับ คอนเทนต์ในวันนี้ก็จะมาลองเล่น stage ยากกันนั่นเองนะครับว่าอาจจะหลุดด่านที่ สี่สิบเจ็ด ไปได้หรือเปล่านั่นเอง เนี่ย สี่สิบหก อยู่แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละนะครับผม การแลกเปลี่ยน เราต้องใช้ อ่า ช่างมันเถอะครับผม ก็มาลองเล่นกันดีกว่านะครับผม ด่านมันค่อนข้างที่จะใกล้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ ไอ ดี ลองเราผมได้ทำการตั้งชุด ตั้งชัวร์เลยล่ะ ตั้งตัวช่วยทีม อ่า เด็กๆพวกนี้นะครับผม แต่ว่าไม่น่าไหวนะครับผม โอ้โห สงสัยต้องเล่นทีม A ทีมเดียวนะครับผม บ่าวสรัสคงไม่ได้เฉิดฉายนะครับสำหรับรอบนี้ โอเคครับ ก็มาลองกันใหม่นะครับ แต่ว่ารอบนี้ใช้เป็น ไอ ดี แอล แปด นั่นเองนะครับผม ซึ่ง ไอ ดี นี้ผมตั้งเป็นมูลเยลลี่ไว้นั่นเอง โอเคครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่า ซึ่งถ้ามูลเยลลี่ผมอ่าลำนำโดนนะครับ บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบแน่นอน เพราะว่าป้อมอาจจะแตกได้เลยนะครับผม อ้าวไหวหรือเปล่าครับจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไง ตีลำนำได้ไหมโอ้โหโมเยลี่ตายครับ เรียบร้อยครับ แบบ มันไม่มีตัวชนโคลโบนะครับผมผมบอกเลยว่าไอดีที่ผมปั้นมาทั้งสองซีรีส์นี่แบบ ตัวชนโคโลโบเป็นอะไรที่โคตรจะต้องการเลยนะครับเพราะว่าตัวชนโคโลโบมันทั้งถึกทั้งมี damage นะครับผม โอเคครับผมก็ใช้ทีมลุงยุทธกันดีกว่าอ่ะผมว่าผมจะเล่นทีม A ทีมเดียวนะครับผม กดพัดไปเลยครับแล้วก็กดแช่แล้วก็ลูกไฟ ซึ่งแบบมันไม่มีตัวชนโคโลโบแล้วมันรับ damage ไม่ค่อยจะไหวนะครับในการเล่นดาน ซึ่งก็หวังว่าจะไหวนะครับสำหรับรอบนี้ โอเคครับผม เกียร์มันไม่ค่อยจะดีด้วยแหละนะครับไอดีนี้เพราะว่าเกียร์แบบเกียร์ฟรีทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดเกียร์กันสักรอบนั่นเองนะครับเพราะว่าต้องรอ อ่าเปิดเกียร์ในรอบอ่า ที่จริงก็ เดือนนี้ก็น่าสนอยู่นะครับเพราะว่าเป็นเกียร์ช่องกลางด้วยแล้วก็ช่องหน้าเป็น เกียร์อาวุธนะครับผมซึ่งเกียร์อาวุธเป็นเกียร์เจ็ดดาวนั่นเอง ซึ่ง รอดูนะครับว่าเดือนนี้จะได้เปิดหรือเปล่าเพราะว่าโคโลโบเหลือแค่อีกแค่สิบสามวันนะครับแล้ว หาขาดอีกตั้ง หนึ่งพัน รูบี้ผมจะไปหามาจากไหน ถ้าหาได้ก็ดีนะครับก็ไม่อยากจะแตะการ Ranger เท่าไหร่หรอก โอเคครับก็ นั่นนะครับผมก็ต้องเหลืออีกสิบสามวันซึ่ง อ่ามาดูกันก่อนนะครับว่า จะได้อีกกี่รูบี้เอ่ยซึ่งไอดีนี้คงจะจบทองสามหรือไม่ถ้ามากสุดก็ดันไปจบทองสองนะครับเดี๋ยวเราไปเล่น พี วี พี กัน ซึ่งผมขอดูปฏิทินกันก่อนนะครับว่า อ่าเหลืออีกเหลืออีกกี่อาทิตย์นะครับผมสำหรับ อ่าการจบรอบนั่นเองนะครับผมซึ่งโคโลโบรอบนี้จะจบในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะครับผม อ่าขอดูปฏิทินแป๊บหนึ่งนะครับ อืม วันที่ยี่สิบหกคือวันศุกร์ เพราะฉะนั้นเหลือรูบี้แค่สองวีคถ้าจบ ถ้าจบทองสอง สองวีคก็ได้แปดสิบ ร้อยหกสิบ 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 ร้อยหกสิบก็จะมีประมาณ พันหกพันหนึ่งร้อยหกสิบ อ่าไม่น่าทันนะครับผม ไม่ทันอยู่แล้วแหละ นั่นแหละนะครับผม ซึ่งแบบ เอาไงดีเอ่ย โอเคครับค่อยว่ากันละกันนะครับผม อ่าโอเคครับผมก็ เราไปตะลุยกันในโหมด อ่า พี วี พี กันดีกว่านะครับผม ซึ่งหอคอยดีนี้ผมติดไว้อยู่ที่ด่าน สี่สิบเก้า นะครับซึ่งก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับผมไม่ได้รีบเล่นอะไรขนาดนั้น โอเคครับไปตะลุย พี วี พี กันดีกว่านะครับผม ซึ่งก็นั่นแหละนะครับ อ่าทีมแรกครับผมก็จะมีโคนี่ไอดอลครับ แล้วก็ฟิต เพราะฉะนั้นก็ซัดกันเลยครับ โอเคครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่า ปล่อยแค่ทีม A ทีมเดียวก็ได้ครับผม ไม่จำเป็นต้องปล่อยสองทีม ที่จริงถ้าเรามีตัวแค่ไหนเราก็เล่นแค่นั้นก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องยัดมาเต็มสองทีมนั่นเอง
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
โอเคครับผมก็ผมทำการไต่ตองอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะคลิปหน้าผมก็จะมาทำการเปิดกาชาเกียร์กันทั้งหมด อ่า ห้าพัน รูบี้กันก่อนนะครับผม ถ้าทรงมันอาจจะดีหรืออะไรก็ นั่นแหละนะครับผมผมก็เป็นซะแบบนี้แหละนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้อ่าแต่ว่าคอนเทนต์นี้ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า ไอ ดี ดองบี้ วี สอง ผมผมพูดไว้ตั้งแต่คลิปแรกแล้วนะครับว่าไม่ได้ตั้งงบว่าอยากเก็บ ruby เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นผมได้บอกไปว่าถ้าเจออะไรที่ชอบหรืออะไรประมาณนั้นก็จะเปิดนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมก็ไปเจอกันในคลิปหน้านะครับผมและผมจะไปเปิดกาชาเกียร์กันก่อน ห้าพัน ruby นั่นเองนะครับผมโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปละครับผม สวัสดีครับผม